สวัสดีค่ะนัตตี้ค่ะ Channel M&N Ford วันนี้นัตตี้พามาชมรีวิวนะคะ Everest กันบ้างนะสำหรับคันนี้จะเป็น Everest รุ่นสปอร์ตบวกแพ็คราคาขายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท สีที่เห็นอันนี้นะคะนัตตี้ทำการ wrap นะคะสติกเกอร์สีเทาแลมโบให้ สีเดิมๆของตัวรถจะเป็นสีขาวค่ะ ถ้าสนใจแบบนี้นะคะ เตรียมแคปหน้าจอรีวิวแล้วทักหานัตตี้ได้เลย ช่องทางการติดต่อของนัตตี้จะอยู่ทางด้านล่างนี้นะคะ เรามาดูชุดแต่งของเจ้าคันนี้กันสำหรับ Everest Sport นะคะจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า จับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้นะคะ หก สปีดค่ะ ชุดแต่งทางด้านหน้าที่เห็นเลยจะเป็นชุดแต่ง Victor กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าทรง วี ทู ค่ะ ตัวงานมาเป็นสีดำเงานะคะ โดดเด่นสวยๆให้แบบนี้พร้อมกับตกแต่งนะคะ ตัวม้าที่เป็นสีทองมาให้ด้วย ติดสติกเกอร์คาดค่ะ สีเหลืองเขียวแดงให้ดูโดดเด่นนะคะ ไฟนะคะจะเป็นไฟ แอล อี ดี mini light ให้เป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วยสำหรับตัวกระจังหน้า ทางด้านข้างของกระจังหน้าค่ะเป็นไฟนะคะ รูปทรงตัว U แบบนี้เลย เป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวนะคะ ติดตั้งให้ด้วยในส่วนของตัวกระจังหน้าก็ทำให้กระจังหน้าตัวรถของลูกค้าดูสวยนะคะ ดูหรูมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ สเกิร์ตกันชนหน้าค่ะ สเกิร์ตกันชนหน้าจะเป็นชุดแต่งของ Victor นะ เมื่อกี้ที่นัตตี้บอกว่าทำการ wrap สีเทานมค่ะเทาแลมโบนะคะ ให้กับรถของลูกค้า ตัวชุดแต่งสเกิร์ตของ Victor ก็ทำการ wrap สีให้ด้วยนะคะ เป็นสีเทาแลมโบเลย ชายตรงกลางชายทางด้านล่างจะทำสีให้เป็นสีดำเงาค่ะ ก็เข้ากันกับตัวกระจังหน้าได้อย่างลงตัวเลยทางด้านหน้าของตัวรถของลูกค้าค่ะ มันก็จะดูหรูหรามากยิ่งขึ้น แต่ถ้าสีดำด้านมันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะคะ มันก็จะได้แบบอารมณ์ที่ตัวรถเราดูดุดันนะคะ มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ทางด้านบนนะคะคำว่า Everest ที่เป็นอักษรตัวนูนตรงนี้มีมาให้อยู่แล้วนะ ไฟหน้าค่ะของรุ่นนี้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี สีขาวมาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light ค่ะ ตัวไฟ C-Clamp ที่เป็น แอล อี ดี สีขาวติดตั้งเป็นข้อไฟหน้าสีดำเงาสวยๆให้อีกด้วยค่ะ คิ้วล้อทางด้านข้างก็เป็นชุดแต่งของ Victor นะ ตัวคิ้วล้อ Everest เนี่ยที่เป็นชุดแต่ง Victor งานมานะคะกำลังสวยเลย รูปทรงเขาจะเป็นรูปทรงคล้ายๆฟันเฟืองนะคะ สีดำเงาให้หรูหราแบบนี้เลยค่ะ ช่วงล่างคันนี้เดิมๆนะคะ ไม่ได้จัดทรงยกสูงแต่เปลี่ยนล้อแม็กให้ พร้อมกับยางออฟโรดเลยค่ะ ล้อจะเป็นขอบ ยี่สิบ ตัวลายล้อแม็กเลือกได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นของ A Vampire แล้วก็จะมีอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ จะเป็นของ Oasis เลือกได้เลยชอบลายแบบไหน ลายคันนี้นะคะจะมาเป็นสีดำเงาให้นะคะ หรูหราแบบนี้รัดเข้ากันกับยางค่ะ ตัวนี้จะเป็นยางโตโยไทค่ะ ยาง เอ ที นะ ซีรีส์จะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ยาง all terrain ค่ะ วิ่งได้ทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางลุย หรือใครอยากใส่ซีรีส์ยางที่เป็นแบบ อาร์ ที อย่างเงี้ยค่ะ บอกนัตตี้ได้เลยนะ ตัวยาง อาร์ ที ค่ะ ดอกยางเขาก็จะนะคะ ตัวดอกยางเขาจะหนานะคะ บ้างเขาก็จะลึกกว่าตัวดอกยาง เอ ที นะ ให้ดูสีใกล้ๆค่ะ ที่นัตตี้บอกว่าสีเทาแลมโบนะคะ ตัวงานมาสวยแบบนี้เลย แล้วก็การ wrap สติกเกอร์สีให้เนี่ยจะไม่มีผลนะคะ กับตัวรถของลูกค้านะ เวลาเราอยากกลับมาใช้สีเดิมอะค่ะ สีที่ลูกค้าซื้อรถไปนะ ตัวเนี้ยสีเดิมของเขาเขามองจากทางด้านในอย่างนี้ได้เลยนะ จะเป็นสีขาว พอลอกสติกเกอร์ออกล้างขัดเคลือบสีสีเดิมของลูกค้ายังฉ่ำวาวยังสวยอยู่เหมือนเดิมเลย และเขายังกันในเรื่องของแบบเวลาเราขับรถนะคะตามท้องถนนจะมีเศษหินดีดนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยกันรอยได้ในส่วนหนึ่งอีกด้วยนะ กระจกมองข้างค่ะ เขาจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวและกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ด้วยเลยสำหรับสปอร์ตนะคะ บวกแพ็คนะ ระบบ blind spot ที่อยู่กระจกมองข้างทางด้านข้างมีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ฟิล์มกรองแสงเซรามิกติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วยเลย คันนี้ลูกค้าให้ติดเป็นนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ บานหน้ารอบนะคะ คันจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นะคะ อยากได้มืดอยากได้สว่างขนาดไหนนะ เลือกได้เลย เบ้ารองมือเปิดค่ะ ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วน คิ้วกันสาดติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วยนะ บันไดทางด้านข้างของรุ่นสปอร์ตเขาจะมาเป็นสีดำด้านให้ทั้งชิ้นแบบนี้เลย ความหล่อของทางด้านท้ายค่ะ ใส่เป็นข้อไฟนะคะ ทางด้านท้ายและคาดไฟท้ายแบบ Everest ส่วนตรงนี้ค่ะไฟ แอล อี ดี ที่เห็นก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ที่เป็นแบบของคาเยนเลย ตัวงานมาให้หรูหราและสวยแบบนี้เลย เขาจะเป็นตัวชุดครอบนะคะ จะไม่มีผลนะคะ กับตัวรถหรือไฟรถของลูกค้านะ สเกิร์ตกันชนท้ายค่ะ ชุดแต่งของวิกเตอร์ก็จะติดประกบเข้าไปกับตัวกันชนเดิม คันนี้สวยมากๆเลยค่ะ ตรงท่อหลอกเขา ทำเป็นสีทองโดดเด่นและหรูหราขึ้นมาอีกนะ ตัวงานก็เอาไปทำนะคะ wrap สติกเกอร์สีเทาลัมโบให้ด้วยตัดกับสีดำดำเงานะคะ ชายทางด้านล่างก็เป็นสีดำเงาหรูหราให้แบบนี้เลยค่ะ อยากได้สีไหน wrap ได้ทุกสีนะ ถ้าที่เคยดูรีวิวนัตตี้ก็มีสีเขียวด้วย สีแดงยังมีเลยค่ะ ทางด้านข้างอ่าพามาดูกันต่ออีกสักนิดนึง ตัวนี้จะเป็นท่อคู่ออกข้างของ HKS ปลายคาร์บอนนะคะทรงงานมาให้เท่ๆ สวยๆ แบบนี้ อันนี้ก็เปลี่ยนเพิ่มเติมให้ด้วย ที่เห็นแบบนี้เลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะนัตตี้ตกแต่งให้ฟรีรอบคันเลยนะ ตัวงานสติกเกอร์ที่ wrap สีเนี่ยเขาก็มีการรับประกันให้ด้วยนะ สามถึงห้า ปีเลยทีเดียวค่ะ อยากได้สีไหนอย่างที่นัตตี้บอกเลยเลือกได้เลยจะเป็นเทาด้านเทาแลมโบ สีเขียวสีแดงนะคะ สีดำด้านก็หล่อก็เท่เช่นเดียวกันนะ เลือกได้ชุดแต่งก็สามารถเลือกได้นะ อยากได้ตัวชุดหน้าเป็นแบบไหนนะคะสำหรับนะคะใครที่ชอบสไตล์การแต่งของเจ้า Everest คันนี้แคปหน้าจอค่ะ แล้วทักหานัตตี้ได้เลย ช่องทางการติดต่อของนัตตี้จะอยู่ทางด้านล่างนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้กับ Nutty Channel M and N Ford ด้วยและที่สำคัญเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลย อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้สำหรับวันนี้นัตตี้ขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน รีวิวหน้าจะมาอัปเดตรุ่นไหนให้ได้รับชมกันนะ ไม่ว่าจะเป็น Everest หรือ Ranger นะ ชุดแต่งหล่อๆเท่ๆนัตตี้มาอัปเดตให้ชมอาทิตย์หนึ่งประมาณ สามถึงสี่ คลิปเลยนะคะ กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ